บังคับให้สองหน้ากระดาษ บังคับให้เขียนอย่างน้อยสองหน้ากระดาษ
ประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
อย่างน้อย เขียนตัวก็ไม่ต้องถึงกับเต็มบรรทัดเขียนครึ่งบรรทัด ตัวหนังสือสักครึ่งบรรทัดหรือเกินครึ่งก็ได้แต่ไม่ต้องไปคัด ไม่ต้องไปคัดลายมือถ้าเราคัดลายมือนี่มันจะเปลืองกระดาษเปลืองกระดาษแล้วจบยาก มันวางตัวหนังสือยาก เขียนตัวหนังสือสักตัวครึ่งบรรทัด ที่หลักสำคัญคือ เว้นบรรทัด มีย่อหน้าวรรคตอนอนุโมทนามัย อันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกัน ไม่ได้ทานก็ไม่ได้ให้ศีลก็ไม่ได้ท่าน แต่เห็นท่านอย่างน้อยว่า ได้น้อยจังคนนี้รวยรวยแต่ทำบุญแค่นี้ไม่ใช่ หรือง่ายมากผมว่า เนื่องจากว่า ทางสนามสอบท่านให้ภาษิตมาเชื่อมให้ มาเชื่อม ถึง 4-5 ภาษิต 4 ภาษิตหรือ 5 ภาษิตเนี่ย มา ให้เห็น เราเลือกได้เลยว่าจะเอาเราชอบภาษิตไหน ก็นั้นวางเรียงเลย วางโครงการเลยว่าต้องพูดตรงนี้ให้มันเข้ากับภาษิตที่เชื่อม อย่างน้อยหนึ่งภาษิตนะครับ อย่างน้อยหนึ่งภาษิต แล้วก็บอกที่มาให้ถูกต้องด้วย หลังภาษิตท่านจะเขียนคำย่อไว้ผูกคออย่างเงี้ย ถ้าผูกก็คือ
เต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อให้เกิดประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
กำลังสิขึ้นรถตู้กลับเลย หวยยังกระติกนิ่งวะนะ
ไม่มีเบอร์กันสิครับเลย
โอ้ยเบอร์กลับเด้อ นิมนต์เลยครับ พระคุณเจ้าที่ยังเดินอยู่ข้างนอกนะครับ ไม่ทางโน้นไม่มีนะครับ แล้วก็จะไม่เสิร์ฟ เพราะฉะนั้นมานั่งโต๊ะครับ โต๊ะนักเรียนก็ยังว่างเยอะ